แกพยายามอยู่แล้ว
ถ้าไม่เก่งกว่านี้มันเป็น12มันไม่ได้
ใช่ใช่ สู้
ไทยก็รออยู่คืออะไร เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยัง พอแค่สักคนกูมาทำให้ใจเจ็บช้ำ ไม่เข้าใจ
ไอ้ย่า
ไม่เข้าใจ เนี่ยตั้งแต่นี้
เฮ้ยเอาท่า
เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยังคนจะคอยมันหามันเรื่อยไป
โซ่โซ่ เพลงโซ่ละกันนะ
อยู่คนเดียวมันยังไม่พอต้องขอสักคนที่มาทำให้ใจเจ็บช้ำอย่าไม่เข้าใจ
แต่ต้องท่านั้นเพราะว่าเคยร้องผับไงพอแบบบางทีอ่ะ
โอเคอะ
พอแบบ
ไม่ไหว
เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจ
เขียนสคริปต์เพลงใช่ไหม เขียนสคริปต์เพลง ขึ้นปุ๊บ
แต่ยังคนจะคอยมันหามันเรื่อยไปเจ็บไม่จำทั้งที่รู้สุดท้ายก็รออยู่คืออะไรโอ้
มาตาม feel อ่ะ
มาเอง